ว่าด้วยพระพุทธเจ้าทรงเป็นเอกบุรุษ คำว่าทรงเป็นเอกบุรุษ บรรลุความยินดีแล้วอธิบายว่าพระผู้มีพระภาคชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษเพราะส่วนแห่งการบรรพชา ชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษเพราะอธิบายว่าไม่มีเพื่อน ชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษ เพราะอธิบายว่าทรงละตัณหาได้ ทรงปราศจากราคะโดยสิ้นเชิง จึงชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษ ทรงปราศจากโทสะโดยสิ้นเชิง จึงชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษ ทรงปราศจากโมหะโดยสิ้นเชิง จึงชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษ ทรงปราศจากกิเลสโดยสิ้นเชิง จึงชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษ เสด็จถึงทางสายเอกแล้ว จึงชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณจึงชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษ พระผู้มีพระภาค ชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษ เพราะส่วนแห่งการบรรพชาเป็นอย่างไร คือพระผู้มีพระภาคยังทรงหนุ่มแน่น มีพระเกศาดำสนิทดี เพียบพร้อมด้วยความหนุ่มฉกรรจ์ ในปฐมวัย เมื่อพระชนกพระชนนี มีน้ำพระเนตรนองพระพักตร์ กันแสงร่ำไห้ ไม่ปรารถนา ให้ทรงผนวด ทรงละหมู่พระญาติ ทรงตัดความกังวลด้วยพระยศ ความกังวลด้วยพระโอรสและพระมเหสี ความกังวลด้วยพระญาติ ความกังวลด้วยพระสหาย และอมาตย์ ความกังวลด้วยการสั่งสมทุกอย่าง ทรงปรงพระเกศาและพระมัสสุ ทรงครองผ้ากาสาวะ เสด็จออกผนวดจากพระราชวังเป็นบรรพชิต ทรงเข้าถึงความเป็นผู้ไม่มีกังวล เสด็จเที่ยวไป ประทับอยู่ทรงเปลี่ยนอิริยาบถ ทรงเป็นไป ทรงรักษาพระชนชีพ ทรงดำเนินไป ทรงยังมีชีวิตให้ดำเนินไป ตามลำพังพระองค์เดียว พระผู้มีพระภาคชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษ เพราะส่วนแห่งการบรรพชาเป็นอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษ เพราะอธิบายว่าไม่มีเพื่อนเป็นอย่างไร คือพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ทรงผนวดแล้วอย่างนี้ ทรงใช้สอยเสนาสนะที่เป็นป่าทึบ และป่าละเมาะอันสงัด มีเสียงน้อย มีเสียงอึกทึกน้อย ปราศจากการสัญจรไปมาของผู้คน ควรเป็นสถานที่ทำการลับของมนุษย์ สมควรเป็นที่หลีกเร้นตามลำพังพระองค์เดียว พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเสด็จไปพระองค์เดียว ประทับยืนพระองค์เดียว ประทับนั่งพระองค์เดียว บรรทมพระองค์เดียว เสด็จเข้าสู่หมู่บ้านเพื่อบิณฑบาตพระองค์เดียว เสด็จกลับพระองค์เดียว ประทับนั่งในที่ลับพระองค์เดียว ตั้งพระทัยจงกรมพระองค์เดียว เสด็จเที่ยวไป ประทับอยู่ ทรงเปลี่ยนอิริยาบถ ทรงเป็นไป ทรงรักษาพระชนชีพ ทรงดำเนินไป ทรงยังชีวิตให้ดำเนินไปตามลำพัง พระองค์เดียว พระผู้มีพระภาคชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษ เพราะอธิบายว่า ไม่มีเพื่อนเป็นอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษ เพราะอธิบายว่า ทรงละตัณหาได้เป็นอย่างไร คือพระผู้มีพระภาค พระองค์นั้นผู้ทรงเป็นเอกบุรุษ ไม่มีเพื่อนทั้งสองอย่างนี้ ไม่ทรงประมาท ทรงมีความเพียร ตั้งพระทัยเด็ดเดี่ยวอยู่ ทรงตั้งความเพียรครั้งใหญ่ณโคนต้นโพใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ทรงกำจัดมารพร้อมทั้งเสนาผู้ชั่วร้าย กีดกันไม่ให้มหาชนหลุดพ้น เป็นเผ่าพันธุ์ผู้ประมาท ทรงละบรรเทาทำให้หมดสิ้นไป ให้ถึงความไม่มีอีกซึ่งตัณหา ที่เป็นดุจตาข่ายซ่านไปเกาะเกี่ยวอารมณ์ สมจริงดังคาถาประพันธ์ว่า บุคคลมีตัณหาเป็นเพื่อนท่องเที่ยวไปตลอดกาลยาวนาน ย่อมไม่ล่วงพ้นสังสารวัฏที่มีสภาวะอย่างนี้ และสภาวะอย่างอื่น ภิกษุรู้โทษนี้ รู้ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดแห่งทุกข์ พึงเป็นผู้ไม่มีตัณหา ไม่มีความถือมั่น มีสติสัมปชัญญะอยู่ พระผู้มีพระภาคชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษ เพราะอธิบายว่า ทรงละตัณหาได้ เป็นอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคทรงปราศจากราคะโดยสิ้นเชิง จึงชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษเป็นอย่างไร คือพระผู้มีพระภาคทรงปราศจากราคะโดยสิ้นเชิง เพราะเป็นผู้ละราคะได้แล้ว จึงชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษ ทรงปราศจากโทสะโดยสิ้นเชิง เพราะเป็นผู้ละโทสะได้แล้ว จึงชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษ ทรงปราศจากโมหะโดยสิ้นเชิงเพราะเป็นผู้ละโมหะได้แล้ว จึงชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษ ทรงปราศจากกิเลสโดยสิ้นเชิงเพราะเป็นผู้ละเหล่ากิเลสได้แล้วจึงชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษเป็นอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเสด็จถึงทางสายเอกแล้วจึงชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษเป็นอย่างไร คือสติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้า พละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดตรัสเรียกว่าทางสายเอก สมจริงดังคาถาประพันธ์ว่า พระผู้มีพระภาคผู้ทรงเห็นธรรมอันเป็นส่วนที่สุดสิ้นแห่งชาติ ทรงอนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูล ทรงรู้จักมรรคอันเป็นทางสายเอก ซึ่งเหล่าบัณฑิตได้ข้ามมาก่อนแล้วจะข้ามและกำลังข้ามโอคะได้ด้วยมรรคนี้ พระผู้มีพระภาคเสด็จถึงทางสายเอกแล้วจึงชื่อว่าเป็นเอกบุรุษเป็นอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณลำพังพระองค์เดียว จึงชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษเป็นอย่างไร คือญาณในมรรคทั้งสี่ปัญญาปัญญินทรีย์ปัญญาพละธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ปัญญาเครื่องพิจารณาปัญญาเครื่องเห็นแจ้งสัมมาทิฏฐิตรัสเรียกว่าโพธิ ด้วยโพธิญาณนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสรู้ว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา ตรัสรู้ว่าเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี ตรัสรู้ว่าเพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะจึงมี เพราะอวิชชาดับสังขารจึงดับ เพราะชาติดับ ชราและมรณะจึงดับ ตรัสรู้ว่านี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ตรัสรู้ว่า เหล่านี้อาสวะ นี้อาสวะสมุทัย นี้อาสวะนิโรธ นี้อาสวะนิโรธคามินีปฏิปทา ตรัสรู้ว่าเหล่านี้ ธรรมที่ควรรู้ยิ่ง เหล่านี้ธรรมที่ควรกำหนดรู้ เหล่านี้ธรรมที่ควรละ เหล่านี้ธรรมที่ควรเจริญ เหล่านี้ธรรมที่ควรทำให้แจ้ง ตรัสรู้เหตุเกิดเหตุดับ คุณโทษ และการสลัดทิ้งผัสสายตนะหก ตรัสรู้เหตุเกิดเหตุดับคุณโทษ และการสลัดทิ้งอุปทานขันธ์ห้า ตรัสรู้เหตุเกิดเหตุดับคุณโทษ และการสลัดทิ้งมหาภูตรูปสี่ ตรัสรู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา อีกนัยหนึ่ง ธรรมชาติอย่างใดก็ตามที่ควรตรัสรู้ ควรตรัสรู้ตามลำดับ ควรตรัสรู้เฉพาะ ควรตรัสรู้ด้วยดี ควรบรรลุ ควรถูกต้อง ควรทำให้แจ้ง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสรู้ ตรัสรู้ตามลำดับ ตรัสรู้เฉพาะ ตรัสรู้ด้วยดี ตรัสรู้โดยชอบ ทรงบรรลุ ทรงถูกต้อง ทรงกระทำให้แจ้งธรรมชาตินั้นทั้งหมด ด้วยโพธิญาณนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ลำพังพระองค์เดียว จึงชื่อว่าทรงเป็นเอกบุรุษ เป็นอย่างนี้ คำว่าความยินดีในคำว่าบรรลุความยินดีแล้ว ได้แก่บรรลุ คือบรรลุพร้อมถึงถูกต้อง ทำให้แจ้งความยินดีในเนกขัมมะ ความยินดีในวิเวก ความยินดีในอุปสมะ สภาวะอันเป็นที่สงบคือนิพพาน ความยินดีในสัมโพธิญาณแล้ว รวมความว่าทรงเป็นเอกบุรุษ บรรลุความยินดีแล้วด้วยเหตุนั้น พระสารีบุตรเถระจึงกล่าวว่า พระผู้มีพระภาค ผู้มีพระจักษุ ย่อมทรงปรากฏแก่ชาวโลก พร้อมทั้งเทวโลก ทรงกำจัดความมืดทั้งปวง ทรงเป็นเอกบุรุษ บรรลุความยินดีแล้ว192 พระสารีบุตรเถระกล่าวว่า ข้าพระองค์มีความต้องการถามปัญหาจึงมาเฝ้าพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไม่ทรงถูกกิเลสอาศัยเป็นผู้มั่นคงไม่หลอกลวง เสด็จมาเป็นพระคณาจารย์ของคนเป็นอันมาก ผู้ยังผูกพันอยู่ในศาสนานี้